เอาละครับ วันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า ทาฟาก้ารอตัวนี้ ในช่วงนี้มันยังไหวอยู่นะครับ ยังไปลงแรงค์ S ไหวอยู่นะ เวลแค่ 84 เอง จริงๆมีเวล100นะ แต่จำรหัสไม่ได้ครับ จำรหัสเข้าเฟซนั้นไม่ได้นะ ก็เลยเอามาไม่ทัน ก็เลยมาเล่นเวล 84 ให้ดู ว่ามันยังไหวอยู่นะครับ <coughs> skill หนึ่งเฉือนทิ้งนะครับ ก็ปล่อย roam แล้วก็เฉือนนะครับ cooldown 39 วิอันนี้แชมโบสลับที่ศัตรูครับ cooldown 25 วิ มาในสายวิ่งสีเขียวนะครับ เป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งนะครับ โหดมากๆเลย เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ต้นเหตุที่ทำให้ผมทำคลิปนี้เพราะว่าเพื่อนผมบอกว่ารอตัวนี้ไม่เก่งนะครับ ผมต้องมาพิสูจน์ให้เขาเห็นว่ามันเก่งจริงๆ ลืม ถ้าใครเข้ามาดูช่องผมเป็นครั้งแรกลืมกดถูกใจกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นครอบครัวเดียวกับผมแล้วเราจะเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุดใน YouTube นะครับ จะครบ600 sub นะ รีบมากดติดตามให้เยอะๆเลยครับ อีกแค่4คนนะครับทาฟาก้ารอไม่ปยอนะจ๊ะ นี่คำคม จากแป้ดูแหนมด้วยคำนี้ได้ด่านบาราติเอนะครับ เป็นภัตตาคารที่ซันจิเคยทำงานอยู่เป็นกุ๊กเมื่อก่อนนี้นะครับ บาราติเอสเตทเนี่ย ก็จะมาลงคู่กับบูเลตนะครับ ดักการ์ดบูเลต บอสสุดโหดจากสแตมปิดนะครับ มา150,000คะแนน ฝั่งนี้130,000ครับ คะแนนสู้ยังสู้ผมไม่ได้ เราเป็นสายยึดนะ สายยึดควรจะไปยึดธงกลางซะก่อนนะครับ อุ้ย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 ติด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  ดู skin ลูม ชัมโบสอ้าวทำไมสลับไม่ได้วะ โดนอะไรวะ ชีวิต เริ่มไม่มั่นใจแล้วที่บอกว่าโหดขอกลับคำได้ไหมโอ้โหไม่เราต้องดูไปยาวๆขอยึดธงนี้ก่อนนะ เราต้องมาหลบหลังเมาโก้ไว้ก่อนนะครับ มึงทำไรธงกูนี่โดนเข้าไปเต็มๆ เฉือนทิ้งโอ้ย น่าจะไม่ไหวแล้วนะลงแรงเนี่ย ตัวเก่าตัวเก่า โอ้ไม่ไหวแล้วจริงๆด้วย ตัวเก่านี่มันเล่นยากซะเหลือเกิน ไคโดช่วยไคลงหน่อย ไปเก็บธงนะครับ อย่างที่บอกตัวละครตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับการไปวิ่ง ตีคนอื่นนะครับสำหรับเอาไว้เก็บธงซะมากกว่านะสายวิ่งเนี่ย เดี๋ยวเรารอเก็บธง E นะครับ โอเคไคโดมาเว้ย โอ้ยลบลูจิใครวะโอ้ลูฟี่ทาโร่เพิ่งเกิดด้วย ลูม ถึงไหมถึงไหมโอเคถึง ยึดยึดยึดเอ้าไคโดแทนที่จะให้ผมยึดโอ้โห โอเคไคโดอุ้ย ลูฟี่เอ้ยลูฟี่ ไม่เป็นไรเรารอเกิดใหม่แล้วกัน ข้างบนนั้นต้องแบบนั้นสิฟูจิโทระ เดี๋ยวจัดการไม่หมดอีกเหรอ โอเคเราไปเก็บธงอีก่อน จังหวะที่เขากำลังเผลอกันโอ้โหมีคนเกิดอะไรตอนนี้วะเนี่ย ผมจะมาเก็บธงทีไรมีคนเกิดทุกทีเลย โอ้โหไอเวนมึงจะไม่ให้กูเก็บธงอีเลยใช่ไหม หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหเกิดเป็นชุดเลยไอเวนครั้งนี้เกิดมาเป็นชุดเลย โอเคโอเคเขามาธงนี้กันหมดแล้ว เขามาธงดีกำลังจะไปบุกธงซีครับ เราก็วิ่งโอ้โหเกิดอีกแล้ว บ้าบอคอแตกจะเกิดอะไรกันบ่อยขนาดนี้เนี่ย ไม่ปล่อยจังหวะให้ผมได้เก็บธงมั่งเลย โอ้โหเกิดอีกแล้ว ผมไม่สนแล้วกูไปเก็บธงดีก่อน ทันไหมทันไหม ทันไว้ทันไว้ทุกคนทันอยู่ทันอยู่ ยึด ฟันก่อนฟันไปฟันไปจริงๆผมฟันก่อนมันนะแต่ skill มันเร็วกว่าไง โอเคชนะ เราเป็นตัวเก็บธงเป็นตัว getter ยึดธงนะครับเราไม่เหมาะสำหรับการที่จะไปวิ่ง ไปตีคนอื่นไม่เหมาะ เอาไว้วิ่งเก็บธงซะดีกว่า แต่เราต้องมีจังหวะในการเก็บด้วยเหมือนผมยังไม่มีจังหวะในตัวเองนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วไม่น่าไหวแล้วรอ ตัวเก่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวนี้ตัวละครใหม่ก็จะมีเอฟเฟกต์อะไรเยอะขึ้น เป็นตัวยิงไกลซะมากกว่าในช่วงนี้ ใครที่รอน้องสาวโอคิคุอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ มี confirm นะว่าจะเข้านะครับ มีคาวามัตสึมีโอคิคุ มีชอปเปอร์ เอมอน มี บุ๊ก วานโนคุนิ แล้วก็มีจินเบ2 ปี แล้วก็มีไวเปอร์จากเกาะท้องฟ้า แล้วก็มีวีวีร่างที่3ร่างหลัง2 ปีอะไร แล้วก็มีใครอีกว่าโรเจอร์โอเด้งน่าจะแต่ยังไม่การันตี 100% แต่น่าจะมาเป็นตัว EX เพราะว่าทางเพจก็มีการ spoil มาแล้วนะครับ โรเจอร์แอนด์โอเด้ง แต่เขาไม่ได้บอกการันตี 100% นะ โอเคเรายึดธงแรกไปก่อน ถามว่ายืนเฝ้าธงทำไมอ่ะ โอ้โห ทาฟอก้าตัวใหม่กูเฉือนแม่งก่อน เอาต่างคนต่าง เอ้า ได้มึนด้วย โดนมึนได้เป็นไง เอา โอ้โห เคาน์เตอร์ช็อคเอเวนเอ้ย เข้า 2,000 นี่ หลบทัน หลบทัน ไปไหน ไปไหน อ้าว วิ่งมึน วิ่งมึน วิ่งมึนเหรอ วิ่งมึนเหรอ มึนเหรอครับ มึนเหรอครับ ตีแรงอยู่นะ รอตัวนี้ ไปไหนล่ะ ลูม ทันไหม ทันไหม โดน โดนด้วย โดนด้วย อ้าว มันจะไปเก็บธงเราให้ได้เลยใช่ไหม อาไคนุเราไม่น่าจะสู้ไหวตัวเขาอึดจริงอาไคนุเราก็ มาสกัดรอตัวนี้ซะก่อนดีกว่า เขาไม่น่าจะวิ่งไหวแล้ว โอ้โห หลบได้ด้วย โอ้โห ขโมยหัวใจเราอีก โอเค เขาว่าวิ่งยึดธงเหมือนเราอะอย่างเดียว โอ้ย เราโดนเลลี่แน่เลย อ้าว เลลี่ก็หนีเว้ย เอ้า หลบผิดฝั่งอีก หลบมาหาเลลี่ด้วย อะไรเนี่ย ยาซบ ยาซบมาทำไม ยาซบ ไอ้บอทเวน ไปไกลเลย มาใครจะเหนือกว่ากันเคาน์เตอร์ อุ้ย ตะแก่เลลี่ต้องสวดแชงเว้ย เป็นไง โดนแชงคุด อะไคนุอ่ะ ทำไมไคนุตัวนี้อึดจังวะ โอเค แชงคุดของเรายึดได้แล้ว เกิดอาการบั๊กอาไคนุถือธงครับทุกคน ขอฟันหน่อย ขอฟันหน่อย โอ้โห ขอเสียบ จะเสียบซะหน่อยไม่ได้เหรอ เสียบไม่ได้เหรอ ไม่เสียบ อ่ะ กูเสียบ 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 กูเสียบได้แล้ว กูเสียบได้แล้ว อาไคยุด หนีก่อน สเน็กแมนเข้ามา เรา สเน็กแมนเขาเป็นตัวน่ากลัวครับ เราก็หนีไปก่อนครับ ใครมาวะ ตาเหี่ยว แน่เลย ไม่ ทาฟันก้ารอ อะไรเนี่ย โผล่มาตอนไหนครับเนี่ย ลูม แชมโบ อ้าว เขาหลบได้ เขาหลบแชมโบได้ ไม่น่ารอดว่ะ อุ้ยอะไรครับเนี่ยตายเหี่ยวกระจอกเหลือเกิน ไป ไปตายเหี่ยวไป ไปตายซะหลบหลบจังหวะนี้ เฉือนทิ้งโอ้โหเฉือนทิ้งแม่งหลบได้ทุกตัวเลย ทำไมฉลาดจังวะโอ้ เริ่มหัวร้อนแล้ววะไอเวนด้วยแค่78ฆ่ากูทำไม แกไม่มีสิทธิ์ เดี๋ยวผมขอรอทาฟันก้ารออีก5 วิ 4 วิ 3มันก็เกิดช้าเหลือเกินเนาะโอ้โหไอเวนเพิ่งเกิด อ่ะให้ไปเลย 4-1ไปเลย ไม่ทำอะไรแล้วกู จบ แพ้ไปตาหนึ่งไอเวนมึงยิ้มมึงยิ้มมึงเวลแค่78มึงอย่ามายิ้ม ดีที่กูไม่เอา bullet ลงไม่งั้นกระจายแน่สเน็กแมน กูแค่ออมมือให้เฉยๆรอบนี้นะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อไอ้บอทบิ๊กมัมแม่งที่โหลผมอีกเหรอ บอทเนี่ย คือเนี่ยผมเกลียดบอทที่สุดเลยเกลียดเหี้ยๆคือเกลียดมากอ่ะ คือถ้าคุณเล่นแบบ rank ต่ำอะ rank พวก C พวกอะไรพวกนี้ CB เนี่ย คุณจะเจอบอทแน่นอน คือตอนแรกอะดีลบถึงประมาณ C C กลางๆอะ C บวกอะ ก็จะเป็นบอทกระจอกแต่พอเริ่ม B ขึ้นไปถึง A กว่าๆเนี่ย เริ่มจะเจอบอทโหดแล้วบอทเวล100โอ้โห ตอนนั้นเจอบอทเวล100 rank B ลบ เจ็บใจมาก และพอมาดูกูอยู่ S เนี่ยกูเจอบอทกระจอก ปวดหัวนัก โอ้โหมีมาเชลดีทีด้วย ดูทรงแล้วน่าจะรับมือยากอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวโหดทั้งนั้นเลย ทีมเราก็ไม่แพ้กันมีตัวโหดๆเหมือนกันด้วย ตัวปัญหาหลักๆเลยมาเชลดีที คือแม่งสามารถใช้ Black Hole ดูดเราได้และเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ถึง เราหลบ Black Hole แล้ววิ่งไปตีมันมันก็จะไม่รับ damage นะครับ มันจะเป็นอมตะชั่วขณะ ส่วนเจ้า โคลาซอนเนี่ยก็เป็นปัญหาต่อสายวิ่งอย่างเราๆมากเลยเพราะว่าโคลาซอนเนี่ย เขาจะใช้ skin Silence นะครับทำให้ ตัวของฝั่งตรงข้ามใน minimap เนี่ย ก็จะหายไปจาก minimap นะครับตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับ นั่นเห็นไหมหายไปแล้วหายไปแล้วเห็นไหมแต่ว่าใน map ใหญ่ยังมีอยู่นะแต่ใน minimap ไม่เห็นแล้วนะครับ นี่แหละคือปัญหาต่อสายวิ่งนี่ก็โอ้โหใครไปตีให้มันตีกูเนี่ยไอเวนกูยิ่งต้องถนอมเลือดอยู่ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ล้มไปก่อนให้รุจิ CP0 อัด ต่อนะครับ คือผมเป็นสายวิ่งผมต้องถนอมเลือดเอาไว้เยอะๆไงไม่งั้น เราวิ่งไปบุกฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วเราไม่มีเลือดเนี่ยเราก็ จบเหเหมือนกันเอาแล้วทำไม CP0 โอเค CP0 อัดมาแล้วน่าใช้ skin 6ราชาโลกันโลคุโอกันนะครับ เดี๋ยวเรามายึดธง B ดีกว่าเพราะว่าจุด A เนี่ยมัน แชงคูดเหรออุ้ยแชงคูดยังหนีอ่ะแชงคูดยังหนีเอ้าแชงคูดมาอีกแล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หลบไปมึงเลือด อุ้ยอุ้ยอุ้ยแชงคูดโหดแชงคูด อ้าวแต่ผมไม่ตายอ่ะ ผมหนีก่อน ให้ไอ้พวกนี้อัดเล่นไปก่อน โอ้โห โซโลจูโร่ยังไม่รอดเรารอบูทอย่างเดียวแล้วตอนนี้ โอเคบูททีมผมมาแล้ว บูททีมผมขึ้นพอดีเฉือนทิ้งแม่ง เก็บไป คะแนนกูเพิ่ง1,000 กว่าเองเหรอเอาหลับหลับหลับโดนหมัดเต็มเต็ม หมัดเลดฮอกของลูฟี่นะฮะเวลแค่76เองเหรอทำไมเดี๋ยวนี้ตัวละครแม่งน่ากลัวนั่นเลย เราก็รอทาฟาก้ารอไปเหมือนเดิมเพราะว่าชื่อเราก็รอแล้ว แต่รอของทาฟาก้ารอ LAW เนี่ยแปลว่ากฎหมายนะครับ เธอเป็นคนนอกกฎหมายแล้วมึงยังชื่อแปลว่ากฎหมายอีกสุดยอด เหยียดหยามรัฐบาลมาก รัฐบาล ลุงคนนั้น ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับ เดี๋ยวช่องกูบินนะครับเห็นไหม skin เขาก็ได้ นี่เอ้ยโอ้โหเพื่อนผมไม่น่ารอด อุ้ยเขาก็ได้โดนเต็มโดนเอ้ยหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวมันจะ ตีใส่เรา เอ้า skin แม่งไกลดีเว้ย เราอย่าเพิ่งให้ฝั่งตรงข้ามตายนะครับเราต้องไปเก็บธงฝั่งตรงข้าม ถ้าแม่งตายแล้วเกิดใหม่นะจบเลยกู เดี๋ยวจะโดนยึดแล้ว โอเคฝั่งตรงข้ามตายหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็มายึดธงนี้ดีกว่าธง B แล้วก็จะไปธง C รีบยึดเร็วๆสิฝั่งตรงข้ามมันจะวิ่งมานั่นเห็นไหม ลูฟี่รอเว้ยหูยตัวอันตรายด้วย ตัวอันตรายด้วย หนวดดำด้วยโอ้โหหนวดดำมาโอ้โหฟี่รอ อุ้ยมาโอ้โหมัน โอ้โหหนวดดำ กูแพ้แล้วหนวดดำ ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆเว้ยทาฟาก้ารอเรา ตกรุ่นขนาดนี้เลยเหรอวะ เหนื่อยใจเว้ยวันนี้ แพ้คำท้าเพื่อนเฉยเลย แต่ก็ไม่ท้าอะไรอ่ะเป็นหน้าแตกไงเวนรอทำซวยอีกแล้วเว้ย รอแม่งทำผมซวยเว้ย คือเพื่อนก็ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรหรอกถึงรอเราจะไม่ไหวเหมือนที่ปากเราไปพูดว่ารอกูยังเก่งนะเว้ย แต่มันทำกูขายหน้าไง <laughs> อุตส่าห์ไปพูดโม้ว่ารอยังเก่งอยู่โอ้โหสรุปต้องใช้รอเดโรซ่าอย่างเดียวแล้วสินะเฮ้อ เดี๋ยวผมไปฝึกมาใหม่ผมยังไม่ยอมแพ้ในคลิปรีเมคกูทำแน่ เดี๋ยวรอให้ผม ใส่รหัสของเวล100ได้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำแน่ครับ ก็ ใครที่ได้ทาฟาก้ารอตัวนี้แล้วกะจะเอาไปลงคุณเนี่ยคิดผิดอย่างมาก นี่ขนาดผมอัพถึงบูท13เวล84นะ ยังไม่รอดผมว่าน่าจะต้องมีบูท2แล้วก็เวล100ด้วยเวล100บูท2นะเหรียญต้องใส่ดีๆหน่อย นะครับผมรีบไงรีบมาถ่ายคลิปเหรียญกะโหลกกะลาน่าจะไม่ไหวแต่ก็ไม่กากมากนะเหรียญนะ เหรียญ9ดาว โอเค ก็ถือว่า ไม่ควรเอาไปลงถ้ามีรออยู่3ตัวเนี่ย ก็ให้เลือกรอเดโรซ่ารอตัวล่าสุดซะดีกว่ามันจะทันสมัยแล้วมันก็จะ โหดกว่านะครับ มันจะเล่นง่ายกว่าครับทุกคน ไหนว่ารอเดโรซ่า นี่ ถ้าได้เวล60มา2ตัวคู่อะไรไอ้เจ้ารอชุดเหลืองเนี่ยผมแนะนำรอเดโรซ่ามากกว่านะเพราะว่ามันโหดกว่านั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบแค่นี้นะ จังหวะนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ